ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆและ Perfect Koi Farm จัดถล่มลดราคาสนั่นเมืองปลาทองคัดสรรคัดเกรด
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับผม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท ลดต่ำกว่าทุนฮอลันดายักษ์ลดเหลือเพียงตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแค่นั้นเอง สามร้อยห้าสิบบาทแค่นั้นเองครับทุกคน
ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น
High Quality โคกุซาไก Fish Farm นะโคกุซาไก Fish Farm นะครับ เพียงตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท โตไซล็อตแรกของปี สองพันยี่สิบสอง ครับโคกุต้องฟาร์มนี้ที่เดียว
และยังมีปลาคาร์ฟ import จากประเทศญี่ปุ่นมากกว่า ห้าพัน ตัวหน้าโชว์รูมใหญ่ๆ พร้อมบริการที่ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นรับสร้างบ่อปลา รับสร้างตู้ปลา ทุกไซส์ทุกขนาด ทุกแบบทุกสีสัน ครบวงจรในเรื่องของปลาทองและปลาคาร์ฟนาทีนี้โทรเข้ามา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า เก้า สอง เจ็ด สอง สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง แปด เก้า แปด ห้า เก้า ฝากกดติดตามปลาทองที่เพจ Facebook ปลาสวยนะจ๊ะกิ้วๆด้วย และฝากกดติดตามที่เพจ Facebook ปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นที่เพจ Perfect Koi และรับชมตู้ปลาได้ที่เพจ เอ็ม จี ตู้ปลา และใครอยากสร้างบ่อปลากดติดตามที่เพจ Facebook รับสร้างบ่อปลาโดยทีมงาน Perfect Koi Farm แล้วพบกันนะครับ